สวัสดีคุณโดซองเรน เราไม่ได้มีความแค้นอะไรกับคุณนะ เราพาคุณมาเพื่อที่จะถามคำถามเดียว เอกสารในการซื้อขายสินค้าในตลาดมืดกับรหัสตู้เซฟในธนาคารที่เกาะเคแมนของมิสเตอร์โจอยู่ที่ไหน
พวกแกเป็นใคร จึงส่งแกมางั้นเหรอ
ฉันว่า แกไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะมาถามคำถามฉันได้นะ ตอบคำถามมา
ฉันไม่รู้
ทำให้มันพูด
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่นี่ได้ไงจนหัวจับมาเหรอ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย พอ มันหนีไปแล้ว มันหนีรอดไปแล้ว